เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีว่าชื่อเรื่องว่าเฟิ่งหาวของเรานั่นเองนะครับ ทุกคน วันนี้เรามาถึงตอนที่ 60 กันแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอามังงะที่ทางเพจนี้แปลนะครับ มาทำช่อง YouTube นะครับ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟัง กันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ ราชาสมุนไพร ท่านหัวตาดีนี่ ด้วยเหตุนี้ท่านหัวจึงไม่จำเป็นต้องใช้พลังของตนเพื่อระงับพิษแผดเผาอีกแล้ว ช่างเป็นสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งนัก ขอบพระคุณสำหรับความไว้ใจของท่าน พรุ่งนี้เป็นวันแต่งงานของตระกูลเส ท่านปรมาจารย์เชิญพักผ่อนเถอะ แล้วพรุ่งนี้ท่านรอชมการแสดงดีๆได้เลย แต่ละตระกูลเฉียงยังไม่มางานแต่งเลย แล้วงานจะถูกจัดขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่ว่าตระกูลเส บอกไว้อย่างนั้นหรอกหรอ ทั้งหมดนี้มันถูกทำเพื่อประโยชน์ของมันสำหรับตระกูลเส จะมีตระกูลเฉียงเข้ามาร่วมงานหรือไม่ มันไม่สำคัญเลยหลิงเอ๋อ จะไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม ท่านปรมาจารย์มั่นใจได้เลยข้าจะช่วยท่านและคนที่ท่านต้องการช่วยเอง วันต่อมาบ้านตระกูลเส เจ้าจะทำอะไรนะ อย่าเข้ามานะ ก็ได้ก็ได้ ข้าจะไม่เข้าไป แต่เจ้าวางมีดของเจ้าลงก่อน ข้าจะไม่แต่งงานกับเจ้า แม้ว่าข้าจะต้องตายก็ตาม เจ้าพูดว่าอะไรนะ เจ้าจงฟังข้านะ เฉียงลิงเอ๋อ ชะตากรรมของตระกูลเฉียงขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ในงานแต่งครั้งนี้เจ้าต้องแต่งงาน หากเจ้าไม่คิดที่จะแต่งงานในวันนี้ ก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเจ้าเลยละกัน ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองครับ ตู้เฟิงผู้นำตระกูลตู้ และฉีเจิ้นผู้นำตระกูลฉีมาถึงแล้วครับ ในที่สุดก็มา ให้พวกเขาเข้ามาได้เลย ตู้เฟิงผู้นำตระกูลตู้มาถึงแล้ว ฉีเจิ้นผู้นำตระกูลฉีมาถึงแล้ว อ๋อ สองคนนั่นเป็นใครกัน ฮ่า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 ท่านแขกผู้มีเกียรติ ผู้นำฉี ผู้นำตู้ มาเข้าร่วมงานด้วยเช่นนี้ข้าก็ดีใจแล้ว ไม่ได้เอาของขวัญมาให้ แต่จงใจพาคนนอกสองคนมาด้วย นี่มันตั้งใจจะทำให้ข้าอับอายสินะ ขอแสดงความยินดีกับผู้นำเสด้วย ข้าได้ยินมาว่าลูกชายของท่านกำลังจะแต่งงาน ข้าและตู้เฟิงจะมาที่นี่เพื่อเชยชม น่าเสียดายที่ตระกูลของเราสองคนยากจนเกิน จนมิอาจให้ของขวัญที่เหมาะสมกับท่านได้ ข้าหวังว่าผู้นำเสจะไม่โกรธพวกเรานะ ไม่เลยไม่เลย เพียงแค่พวกท่านสองคนมาก็ถือเป็นเกียรติของข้าแล้ว พวกเจ้ากำลังจะตายอยู่แล้ว เรื่องพวกนั้นมันจะไปสำคัญอะไร ท่านแขกผู้มีเกียรติ เชิญทางด้านนี้เลยครับ ภายใต้มณฑลฉี มีเพียงตระกูลเสของเขาเท่านั้นที่มีอำนาจเหลือล้นเช่นนี้ อ๋อ เหล้านี้มีพิษ อย่าดื่มมัน ตอนที่ 61 งานที่ท่านผู้ส่งสารมอบให้ ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร มัน อ๋อ พวกมันไม่ดื่มเลยงั้นเหรอ ฤกษ์งามยามดีแล้ว เชิญคู่บ่าวสาวเข้ามาได้เลย หลิงเอ๋อ เฮ้ พี่เฟิงฮาว เริ่มเลย เดี๋ยวก่อน อ๋อ ตู้เฟิง ฉีเจิ้น พวกเจ้าคิดจะทำอะไรนะ ผู้นำเส อย่าเข้าใจเราผิดไป เราไม่ได้คิดที่จะขัดขวางแต่อย่างใด แต่งานครั้งนี้สามารถจัดขึ้นได้ เพียงแต่ต้องเปลี่ยนตัวเจ้าสาวเท่านั้น เพราะหญิงสาวผู้นี้ถูกลักพาตัวมา ฉีเจิ้น เจ้าอยากตายมากใช่ไหม ฮึ ท่านผู้นำให้ข้าจัดการเอง เขาเป็นคนที่มีคุณสมบัติไฟนี่เอง เฮ้เฮ้เฮ้ หัวหน้ากองทัพแห่งมนัสทนฉีของเรามีฝีมือแค่นี้เองงั้นเหรอ ฉีเจิ้นกล้าสร้างปัญหากับตระกูลเสของข้าอย่างเปิดเผย เป็นไปได้ไหมว่าพวกมันมีคนหนุนหลังที่ทรงอำนาจอยู่ เป็นเขางั้นเหรอ แต่ตอนที่เขาเข้ามาในประตูข้ามองไม่เห็นความแข็งแกร่งของเขาเลย แม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ง่ายแล้ว ข้าต้องระวังตัวไว้หน่อย ห้ามทำอะไรผลีผลาม หากไม่ได้รับคำสั่งจากข้า ลิงเอ๋อ พี่เฟิงหาว ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง มากอดเจ้าสาวของข้าได้ยังไง คนที่พาตัวนางไปยังไงล่ะ ตายซะ หุนเอ๋อหยุด อะท่านพ่อ เจ้าลักพาตัวผู้หญิงคนนี้มาจริงๆงั้นหรอ ท่านพ่อ ท่านเป็นอะไรไปกัน ไม่ใช่ว่าท่านเป็นคนบอกให้ข้าลักพาตัวนางมา เจ้าลูกทรพี เจ้ากล้าพูดจาเช่นนี้ได้ยังไง เจ้ารีบไปขอโทษนางซะ ท่านปรมาจารย์ ขออภัยที่ข้าสั่งสอนลูกชายของข้าไม่ดีพอ ได้โปรดยกโทษให้ด้วย ผู้นำเสบ้าไปแล้วหรอ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ หากผมพูดผิดหรือว่าติดขัดประการใดนะครับ ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอีสานบ้าการ์ตูน ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ